ครับก็มาดูเครื่องทางการซ่อมนะครับ GA แปดสิบ นะครับ ก็เป็นคูโบต้านะครับ GA เจ็ด แปดศูนย์นะครับ ตัวนี้นะครับก็ เดี๋ยวผมเร่งให้ดูก่อนนะครับ เป็นรุ่น GA แปดสิบ นะครับ ก็สาเหตุอาการมาไม่มีกำลังนะครับเครื่อง น้ำมันเครื่องนะครับในระบบนะครับเดินไม่สะดวกนะครับทำให้การหล่อลื่นหรือระบบ ผ่านกำลังส่งกำลังของเพลาข้อเหวี่ยงอะไรพวกนี้ครับ ไม่ค่อยดีนะครับทำให้เกิด ข้อเครื่องชาร์จเวลานะครับพูดง่ายๆนะครับ ก็เปลี่ยนหม้อน้ำหนึ่งลูกนะครับ จี เอ เจ็ดสิบ เห็นกันอยู่นะครับ เปลี่ยนหม้อน้ำหนึ่งลูกนะครับท่อนะครับ ครับ GA เจ็ดสิบ นะครับ คูโบต้านะครับ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะแผงหม้อน้ำนะครับแล้วก็ทำฝา ทำฝาสูบนะครับ น้ำเข้านะครับฝาสูบนะครับ เดี๋ยวให้ดูไฟนะครับ ไฟนะครับก็พอมีนะครับไฟ อ่า เหมือนจะขาดในนะครับ ไม่มือไม่ถนัดนะครับไฟติดอยู่นะครับ นะครับ ไม่ถนัดนะครับ ก็ เดี๋ยวนะครับไฟติดนะครับ นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ตัวนี้ จี เอ เจ็ดสิบ นะครับ